โอเคนะคะทุกคนก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไอศครีมมี่นีจังนั่นเอง
กราบ เย้เขายาวยาว
แย่วันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ชยากรรมครับเป็นวัวช่วยด้วย
เอามา
โอเควันนี้เราทำอะไรเอ่ยคุณไอซ์เราทำอะไรอ่ะ
วันนี้เรามาสร้างบ้านกันนั่นเองค่ะทุกคนสร้างบ้านให้ผึ้ง
โอเคตัดไม้เลยกันนะตัดทำไมไปวู้
อย่าอย่าอย่า
มันมาแล้ว
bye bye ค่ะ bye bye ค่ะพังแน่
พังล่มจมแน่เลยอะอุ้ยตาย
ค่ะเดี๋ยวเราช่วยค่ะ
อุ้ยมันเปลี่ยนเป้าหมายมันเปลี่ยนเป้าหมายเป็นเป้าหมายมันต่อยแล้วมันตายแล้วมันปื้อเออ
ตีผึ้งตีผึ้งตีผึ้ง
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พึ่งไม่ใช่พึ่งไม่ใช่พึ่ง
ผึ้ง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 
ผิดพึ่งผิดพึ่ง
นี้เรามาทำอะไรคะนี่จัง
โอเคค่ะวันนี้เราก็จะมาทำการ เอาชีวิตรอดจาก TNT นะทุกคนใช่แล้ว
อืม
ซึ่งการเอาชีวิตรอดนี้มันเป็นอะไรที่ท้าทายมากทุกคนเพราะว่า <laughs> มันเป็น TNT ที่แบบว่าทุกๆ1
ระเบิดมันจะ
นาทีทุกคนแล้วแบบ
ใช
โอ้โหแบบเราจะเอาตัวรอดได้ไหมอะไอ
่ <laughs>
<laughs> อันใส่หน้าอย่างนั้นเลยเพราะว่าไง
ไม่ได้
โอเคนะคะจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องไอด้วยนะคะผมแล้วก็นีชังด้วย
โอเคไป
อย่าลืมไปรับชมกันเลยว้า
ไปเลย
วโหลดเลยนะทุกคนอันนี้ไม่นะเฮ้ยเฮ้ย
โอเคระเบิดจะมาทุก1 นาทีโอเคเริ่ม
โอเคเอาชีวิตรอดไปก่อนแล้วคนโดยการตัดไม้ได้ตัดไม้เป็นอะไรที่ปัจจัยต้องมีอยู่แล้วเนาะทุกคนแบบมันแบบประจำวันเราต้องแบบมีว่าแต่มันคืออันนี้ไม่แน่ใจนะทุกคนว่ามันจะเกิดใกล้ตัวหรือว่ามันจะตกลงมานะเพราะว่าอันนี้มีกับไอซ์ก็เพิ่งเล่นเหมือนกันทุกคนแบบ
เราจะอยู่ แต่ตอนนี้คือใจหวั่นมากตอนนี้คือใจสั่นตลอดเวลาแล้วไม่กล้าลงทำ
ได้ยินเสียงไข่ไม่หรอกคิดมาเองเฮ้ยหลอนเองแล้วเดี๋ยวยังไม่มาเลย
ไม่กล้าอยู่กับที่ไม่กล้าอยู่กับที่
หลอน
เฮ้ยเราว่าเราต้องคาบโล่ก่อนแล้วเราน่าจะสู้กับ TNT ได้ง่ายขึ้น
ได้แต่เราไม่มีเหล็กนะ
ก็ต้องรีบไปลงถ้ำก่อน1 นาทีมันระเบิดรอบนี้เสร็จ
มันจะตามเราไปมันจะตามเราไปเอ้ยมันมีถ้ำเหรออ๋อนึกว่าถ้ำเอ๊ะ
1 นาทีหรือยังเอ่ย ตอนนี้คือไม่กล้าทำอะไรเลย
เฮ้ยอ๋อมันอ๋อ
อ๋อมันเสกแบบนี้โอเคก็น่าจะได้อยู่
โอเคได้อยู่เงี้ยไปตรงนั้นล่างไปแล้วเตะถ้ำอยู่ไหนถ้ำเอ้ยตรงนั้นมันมีปะ
บ่อน้ำปะอันนั้นอ่ะ
อันนี้นี่ถ้ำยังไม่โอ้โหลงแบบพัดโอ้
อ๋ออันนี้ใช่อันนี้ไป ว้ายว่าได้ยินเสียงซอมบี้ว้ายตีกันนะปะ
สอง เออซอมบี้ไปไม่อยู่ละไปละ
ไม่ต้องแสง
ทิ้งอะนะ
อ๋อมึงแล้วกูล่ะ
ทิ้ง
มึง
ไปช่วยแล้ว stick ฟาดโอ้ย stick ทำไมอะทิ้งไปเลยอยู่การทิ้งของโดยที่ไม่รู้ตัวนะคะเป็น
ได้เวลา
แอคกันนะคะทุกคน
ตามหาเฮ้ยเหล็ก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 
คะเป็น
โอเคมาพูดนะ
ยอยมันมืดตัวแหละผ่านไหมอะเราเข้ามาแล้วก็แบบ
เฮ้ยเราว่า TNT มันช่วยเราอย่างหนึ่งได้นะช่วยเราในการขุดเหมืองได้นั่นไงกูพูดไปแล้วครับกูไปแล้ว
โอ้ เดี๋ยวต้องครับ
โอเคโอเคมาช่วยขัดได้นี่เห็นไหมทุกคนเราได้หินมาเยอะมาก 64
เดี๋ยวโอเคต้องครับไม่หาย จริง 14ก้อนเลยเหรอ
เออได้มา64อันแล้วอะ
วันนี้เราอยู่ตรงนี้มืดมากอะทุกคนนะ
อ้าวอีกฝั่งหนึ่งอะเดี๋ยวเขาเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งให้เธอแบบตอนนี้ต้องเอาชีวิต
เดี๋ยว ตอนนี้พืชไม่ฐานแล้วก็ค่อยอยู่ไม่ได้ทุกคนเดี๋ยวถ้าเรามีเมื่อไหร่เราก็ชอบเผาผลาญมันเขาเรียกอะไรวะเผาผลาญ
นี่ไม่เห็นเหล็กตรงนี้เหรอ
โอ้โห โอ้ซอมบี้แบบโปรเยอะมากเลยอ่ะเออขอไม่
โอ้มี Enderman ด้วยนี่วิ่งวิ่งเดี๋ยวนี้เลย
โอ้โหมาเป็นกองทัพเลยมันยกพวกมาแล้วมันยก
อย่าเพิ่งทิ้งกูอ้าวมันไม่ฆ่ากูอ้าวมันวิ่งผ่านกูไปหมดเลย
มันไล่ตามเรา
มันเปลี่ยนเป้าหมายมัน
มันเอาแล้วมันเอาแล้วโอ้
เรียบร้อยครับไง
อุ้ยถ่าน <laughs> TNT เอาถ่านไว้เราเฉยเลยอ่ะ
TNT มันก็ดีเหมือนกันนะเพราะมันไม่ได้ระเบิดไวแบบที่เราคิด
มันก็โอเคแต่ถ้าหนึ่งทุกทุกหนึ่งวิคือเราไม่น่ารอดทุกคนคลิปนี้น่าจะจบแบบว่า
ถ้าหนึ่งวีเปิดมาก็ตายแล้วต้องทำอะไรแล้ว
เอ็นเลย <laughs>
แล้วน่าจะแหลกตายด้วยไม่น่าจะตายเพราะระเบิด
จริงไม่ใช่ซอมบี้นะระวังนะเธอระวังจะโดนสวบไปนะเฮ้ยตอนนี้หาแล้วก็ได้มาอยู่โอเคเนาะทุกคนได้ประมาณ9แล้วโอเคถือว่าเยอะมากเยอะมากก็โอเค
ได้เลยนะ นะมัน
โอ้
ไม่
มันก็ตกใจหมดเลย
โดนไปที
อ๋อไฟปะเหมือนกัน
เรียบร้อยโตครับฮะ
เอาไอ้ไม่มีอยู่มีไปข้างในก็ได้
เอามา ไอ้นี่ไงเฮ้ยข้างหน้ามันเป็นถ้ำอะไรวะเป็นเลวีข้างหน้าเป็นเลวี
โอ้ โห
มาเลย พวกบ้ามาดิ
คือเรายังไม่ได้ทับจากแล้วก็ดู
เดี๋ยวช่วยกูตีก่อนอย่าเพิ่งกินอย่าเพิ่งกินช่วยกูตีก่อนตายแล้ว
อ๋อ อ๋อตายแล้ว
ไม่ใช่เลวีนตัวเอง
โอ้โห
เฮ้ยเรารอหนึ่งนาทีไหมแล้วให้
โอ้พวกมาเป็นแก๊งเลยไอ้แก๊งเลยไอ้มันพร้อมจะ
เทียนเปิด เดี๋ยวมันก็ตาย
พอดีไม่ได้จ่ายค่าจ้างขอโทษที ไม่ต้องยกเพิ่มมาขนาดนี้ก็ได้นะ
แบบน้องๆ FC พี่ดีจังอะ
เราไม่เคยไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายเลยนะทุกคนไม่โอ้ ว้าว
ไม่ <laughs> แล้วคือวิ่งติด
คือเดี๋ยว
<laughs> เราตายอะคู่ไอตายเพราะระเบิดดีดีตายเพราะระเบิดไอ <laughs>
อะไรครับเนี่ย
ไปลงที่เดิมไปที่เดิมไปเก็บของ
แม่คือไม่นึกว่าจะดูนะทุกคนเพราะว่าแบบอุ้ย
เอ
มันระเบิดเล็กอะมันลูกเดียวไงทุกคนแล้วคือพวกเราเพิ่งรู้ไปว่าอ๋อเราเพิ่งรู้ว่าแบบตัวเราแม่งบางมากเราไม่ได้ใส่เกราะอะทุกคน
อนี่ก็ ไม่จะตาย พี่ทา เออ
<laughs> บางแบบ
อยู่ๆก็แตก
<laughs> แต่พอระเบิดอีกฝั่งฝ่ายกัน
ระเบิดฝั่งตรงข้ามมันมากันเต็มเลยนี่กระโดดหลบ
โอ้ พวกมันจุกเมนะจุกเม
girl to girl
หนีแบบผ่านหน้าซอมบี้มาด้วยนะ
ของใครของใครไม่รู้แหละเก็บมาหมดละ
โอ้มันมาอีกแล้วมาไม่ต้อง ตอนนี้คือเสียวเสียวแสบแสบเลยอ่ะ
ว้าว พี่น้องมันมาเต็มเลยเนาะ
ยกพวกไปแล้วเหรอไม่ช่วยน้องไม่ช่วยโอ้ โอ้
เองแล้วตัวเองลงไปทำอะไรข้างล่างอะ
โอ้ มันดักมันดัก
ตัวเองเต็มเลย
โอ้มันมาแล้วมันมาเลย
ถ้าระเบิดมาตอนนี้นี่คือตายแน่ตาย
โอ้โห มันระเบิดคู่อู้ เอาตุกขนมจี้ฟาดแค่นั้นแหละจี้แค่
ขนมปังหายไปไหนปังกูหายไปไหนหมด
ขนมปัง เฮ้ยไม่รู้นะ25เลย
ตากูรู้ละ
เอาว่าแบ่งกัน
เดี๋ยวระเบิดมันจะมาแล้วนะตัวเองไปรีบๆโยนมาสิตัวเองระเบิด
เชื่อเดี๋ยว แถวนี้มีอะไรโอ้ย
เวียงไก่มาก จ้า ตอนนี้คืออยู่ด้วยกันคืออันตรายมากทุกคน
ใช่มันจะ double เขาเรียกอะไร double ในการระเบิดเพราะมันเป็นระเบิดสองลูกระเบิดสองลูกเพราะงั้นเราก็อยู่ด้วยกันต่อเนาะโอเค มีดาบ
น้องคีเปอร์นะที่ระเบิดฐานให้เรา
ไหม เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวจะว่ามันจะมาแล้วเราไประเบิดตอนที่มีถ่านเผาแย่มากเลยทุกคน
เอออันนี้
เงี้ยว
เอ้าเราโอ้โหมันเข้าไปเต็มเลยโอ้ยตันลุมโอ้โห
เอาเงี้ยทุกคน
The Matrix
ถ้าใครแบบว่าใครแบบตายก่อนจากระเบิดแล้วแม่ก็แบบว่าใครแบบตาย พูดไงดีอะตายก่อนอีกฝ่ายชนะแล้วกันโอ้ย เมื่อกี้ไม่เกี่ยวนะทุกคนอันนี้เมื่อกี้โมคะทุกคนแม่งมันแบบ <laughs> มัน
มันตายคู่อ่ะ
ตายคู่เลยเอาว่าใครตายกับแพ้จากระเบิดนะไม่ใช่จากเขาเรียกอะไรจากตีกันเอง <laughs> โอ้ย skeleton ตรงนั้นค่ะ
ตอนนี้คือทั้งสองคนคือแยกกันเรามีเยอะมาก
ไม่มีไม้อ๋อมี ยังอ่ะไม่ชอบของใครไม่รู้ <laughs> ไม่ได้มันก็ค่ะเป็นเขาเรียกอะไรวะ
โล
โล่เนาะโล่มันต้องครับ ครับ อ๋อใช่ไหม
ไปแล้วจ้า
โอ้โหชิบหายแล้ว
ของหายหมดแน่เลยกูอะดูทรงอ่ะมันไม่มีพี่
<laughs>
เอ้ยหินตรงนี้มันมากั้นทางเดินระหว่างรักของเรา
แล้วก่อน
ไปได้เพราะเราเก่งมากอุ้ยเดี๋ยวติดลิข
เอา ไปครับของก่อนไหม
เอ้ยตรงค้าหายหมดเลย
มีโล่มีโล่ไหมมีโล่ไหมลงไปได้อีกแบบลงไปได้อีกอ่ะลง
หนูไม่ซาวได้เลย
ชาวเดอร์ ชาวเดอร์ <laughs> ชาวเดอร์จะผัด แล้วก็ผัดชาวเดอร์กินโห
จ้าโดไม่ทำอะไร
มันลึกมากเลยอ่ะ โอ้
ว้าว
ไปดูด้วยนะ น้องเขียวน้องเขียว stop stop น้องเขียวน้องเขียว stop นะไม่เอานะ โอ
เอ๊ะทำไมเกมนี้มันระเบิดเสกทุกๆ1วิแต่ทำไมเราได้ยินเสียงระเบิด2รอบ
้ โอ้แมน
โอ้แม่
โอ้แมน เฮ้ยทุกคนจะบอกว่านี่เดินผ่านเด็กไปหลายรอบมากแต่นี่ก็ทำเป็นมือเฉยคิดว่าสนึกว่าฐาน
จ้า
จ้าเอ้ย น้องเขียวต้องการจะกอด
เจอกันที่บางปะกงจ้า
น้องเขียวต้องการจะโอบกอดคุณนะโอบกอดโอ้ จ้า
โอ้ยโดนระเบิดได้ไงวะ
ไปแล้วไปแล้วอันตรายมากเลยถ้ำมันช่างเป็นอะไรที่อันตรายนะคะบอกว่าการอยู่ในถ้ำเป็นสิ่งที่ดีค่ะคิดผิดคิดใหม่ได้นะมันเป็นอะไรที่แบบว่าคุณเข้ามาในปากจระเข้อะ
ป่าของพญามัจจุราชเราได้เหล็กมาตั้ง22ก้อนแน่
ไม่จะโม้นะ23แม่
แหมเยอะกว่าเดี๋ยวทำพูด
<laughs> 23เลยนะแบบ23แบบดูดิมาก
ก็ 22นะก็มีพอดีมี22มากกว่า
เพราะแบบ อ๋อขอไม่ค่อยนะขอไม่ค่อยนะ
ไม่รู้ เกือบไม่รู้นะคะ
ค่อยนะขอไม่ค่อยนะโอ้
ชิบหายแล้วค่ะ
ทำไมเธอมาวันนี้ตอนนี้อยู่ในคันนะ
ขนาดกลางโลกยังโดน damage ก็คิดดูเอาแล้วกันโลกนี้มันกันอะไรไม่ได้เลย
ใช่ใช่มันอย่างนั้นมันก็กันจากสิ่งชั่วร้าย
ไม่ แต่เราไม่อยากของไม่
โอ้
มีทำอะไรคะ
การที่คนแบบนี้นะคุณจะไม่ มีเชื้อราเลยนะคะตอนนี้ของดีฟูมาก มั้ง
เด็กในกล่อง
ไม่เสื้อได้ไหมไม่เสื้อเนาะการที่คุณเป็นแบบนี้นะควรจะแบบไม่มาดูสองคน
แล้วเหล็กในกล่องแล้วของดิฉันหมดเลยแล้วน้องเขาเอาไปหมดหรือยังเนี่ยไอคนนั้นอะ
กล่องอยู่ไหนวะชิบหายแล้วมึงชิบหายแล้วมึง
กูว่านะ
ขอโทษ
ต่อหน้าต่อตากูเลย แยกอยู่กับมึงแล้ว
I'm so sorry
ก็
เอานะ
ของ
เอานะ จะเปลี่ยนจมูกนะเพราะเรามีเกาะแล้วอะ
ไม่ใช่เขาของเราไง ไม่ใช่ของเรา
เฮ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษดิ
มันไม่ได้หาเองอ่ะกูหาแล้วทำไมกูไม่ได้อ่ะทำไมอ่ะ
เราหาเหมือนกันนะเราแค่เริ่มใส่เฉยๆเมื่อกี้เราหาได้ค่ะ
อย่ามาสตอต่อแล้วแหละ
เราหามาประมาณ60 อันงานหน่อย
ไม่มีสติ๊ก ตรงเนี้ยแล้วมันหายไปด้วยรอบเนี้ยทุกอย่างหายหมดเราต้องขึ้นไปข้างบนแล้วนี่
ยังไม่สู้นะ ชีวิตรันทดมากว่ะ
ร้องเพลง no มันปิงซอมบี้ปิงแล้วว้ามาตีเรา
ซอมบี้ปิงอ่ะเน็ตใช้อะไรอ่ะเน็ต
ซอมบี้ใช้เน็ตตาพันท้ายนร
มันได้อะมันได้อะ
ถ้าเราได้ม้าหรือเราได้ลามาขี่มันก็จะอ๋อไม่ดูอ่านได้ม้าหรือได้ลามาขี่
โอ้ โอ้ย
อ้าว
เอ้า
เย้
ไม่นะ
แล้วทำไมมันก็ว่าโดนระเบิดเพราะ skeleton วะ
คือตอนที่ระเบิดมาพอดีใช่ไหม skill มันก็มาพอดีอ่ะแล้วทีนี้พอระเบิดปุ๊บ skill มันก็ยิงนัดพอดีแบบโอ้โหเป็นอะไรที่แบบ ไม่น่าเลยอ่ะโอเคนะคะทุกคนไอก็เป็นผู้ชนะไปนะคะทุกคน ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคนอย่าลืมไปกดให้ไอด้วยนะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย